พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับโอบ โอบทำไร เฮ้ย เฮ้ยทำไรครับ คุณโอบอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยง่วงนอนแล้ววะเนี่ยเตือม หงายท้องป่างงางเลย บรรยากาศดีใช่ไหมลูก ฝนที่ตกบรรยากาศดีเด้นะโอบนะโอ้ยหงายท้องป่างงางเลยโอ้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 ยตื่นแล้วตื่นแล้ว เฮ้ยตื่นแล้วตาเอ้ยเว้ยสุดหล่อสุดหล่อตื่นแล้วตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอลูกโอ้ยตื่นแล้วเหรอลูกโอ้ยตื่นแล้วเหรอลูกโอ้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  โอ้ยตื่นแล้วเหรอดูแววตาครับเอ้ยดูแววตาครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ยดูแววตาครับโอ้โอ้ยคุณโอบเอ้ยคุณโอบเฮ้ย นั่งเล่นเหรอลูกนั่งเล่นแต่เช้าเลยเหรอลูกเอ้ยนั่งรอๆแต่เช้าเลย มุ้งมิงมุ้งมิงเลยโอบบุญ <laughs> บรรยากาศดี เหมือนจะง่วงแล้วแหละโอบบุญโอ้ยโอบโอ้ยนี่ขาหลังใส่พ่อเลยโอ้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 ขึ้นมาจากสี่โอ้ลูกเทวดา โอ้มาขาหลังใส่พ่อได้ไงลูกเทวดานี่เนาะโอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ